ย้าย Windows กับโปรแกรมรวมถึงข้อมูลจากฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าไปใส่ SSD ลูกใหม่ ไม่ต้องลง Windows ใหม่แล้วนะครับ ใช้วิธีการนี้เลยง่ายแค่ไหนไปดูกันครับ ผมขอเกริ่นนิดนึงนะครับว่าการย้าย Windows แบบนี้มันดีอย่างไรนะครับ ข้อแรกนะฮะคุณย้ายจากฮาร์ดดิสก์ไปเป็น SSD เร็วขึ้นแน่นอนครับ ข้อที่2นะครับคุณไม่ต้องลง Windows ใหม่นะ แค่ย้ายไปนะครับ คุณก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ และข้อสุดท้ายนะฮะถ้าคุณเลือกข้อมูลทั้งหมดรวมถึง Windows ด้วยนะครับ มันสามารถโยกไปได้ทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่าใช้เวลานานนิดนึงเท่านั้นเองครับแม้แต่บอกไปแบบนี้หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันมีแต่ข้อดีเหรอ ผมบอกข้อด้อยบ้างก็ได้ครับ ข้อแรกเลยเนี่ยมันหาโปรแกรมที่ทำแบบนี้ค่อนข้างยากนะครับ โดยเฉพาะโปรแกรมฟรีครับ ส่วนข้อที่2นะครับมันอาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงยิ่งถ้าคุณมีข้อมูลเยอะนะ มันก็จะยิ่งนานขึ้นนั่นเองครับ ส่วนข้อที่3นะครับข้อสุดท้ายนี่มันอาจจะยากสักนิดนึงสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานในการจัดการเรื่องของฮาร์ดดิสก์หรือว่าข้อมูลนั่นเองครับ หลังจากที่ได้ทราบข้อดีแล้วก็ข้อด้อยของการย้าย Windows ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันครับว่าคุณจะต้องย้ายอย่างไรเตรียมตัวอะไรบ้าง และมีอะไรที่คุณต้องทำบ้างครับ ข้อแรกนะครับ ถ้าคุณต้องการจะย้าย Windows แล้วก็ข้อมูลนะครับจากโน้ตบุ๊กรุ่นเก่า ซึ่งมันไม่มีตัว M.2 slot ให้อยู่แล้วนะครับ มันมีแต่ SATA แบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นตัว 2.5 นิ้วตัวเล็กๆนะครับ ให้คุณหาบล็อกที่เป็น external drive นะครับ ที่สามารถใส่ SSD แบบนี้ได้เอามาใส่ไว้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ PC หรือว่า Notebook ผ่านทาง USB นั่นเองครับ ในกรณีที่2นะครับ ถ้าคุณต้องการจะย้าย Windows จากในโน้ตบุ๊กของคุณหรือว่า PC ของคุณนะครับ ที่มีทั้งพอร์ต SATA แล้วก็สล็อต M.2 นะครับ แล้วฮาร์ดดิสก์ของคุณตัวเก่ามันเป็น SATA อยู่นะครับ ก็แค่หาตัว M.2 ที่เป็น SSD แบบนี้ใส่เข้าไปในสล็อตเท่านั้นเองครับมาในกรณีที่3นะครับ ถ้าเกิดว่าโน้ตบุ๊กที่คุณใช้เป็นแบบบางเบา แล้วมันมีสล็อต M.2 แค่สล็อตเดียวนะครับ ให้คุณไปหา enclosure แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ M.2 ตัวใหม่ที่มีความจุมากกว่าเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ไว้ในบล็อกแบบนี้ต่อผ่าน USB ก็ใช้งานได้ครับ และในกรณีสุดท้ายนะครับ ซึ่งผมจะทำให้ดูกันในวันนี้นะ เนื่องจาก PC ของผมเองเนี่ยมันมี SSD แบบ SATA อยู่นะครับ ซึ่งมันทำงานช้าแล้วก็ความจุน้อยด้วย ผมต้องการจะย้ายให้เป็นแบบ M.2 SSD ครับ ซึ่งมันเร็วกว่าความจุก็เยอะกว่านะครับ วิธีการนี้นะครับ มันเป็น PC มันก็จะมีสล็อต M.2 มาให้แล้ว คุณก็แค่หา M.2 SSD ใส่เข้าไปบนเมนบอร์ดเท่านั้นเองครับ เท่านี้ก็ย้ายโอนไฟล์ได้แล้วครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับกระบวนการตรงนี้หลายคนยังเข้าใจผิดว่าคุณสามารถ Copy แบบ Ctrl C แล้วก็ไป Ctrl V แปะเอาไว้ใน SSD ลูกใหม่แล้วคุณก็ทำงานได้เลย อันนี้ไม่ใช่นะครับ ก่อนที่ Windows จะบูตแล้วก็ทำงานได้กับตัว Drive ตัวใหม่นะครับ มันต้องผ่านกระบวนการสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ตัวมันทำงานได้นั่นเองนะครับ Copy ธรรมดาไม่ได้นะครับ ใครที่พร้อมแล้วนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ เริ่มต้นที่การดาวน์โหลดโปรแกรมก่อน โปรแกรมนี้ชื่อว่า Macrium Reflect นะครับ อันนี้พิมพ์ไม่ทันไม่เป็นไรนะ ผมใส่ลิงก์ไว้ใน description แล้วนะครับ เลือกไปเลย จากนั้นนะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมีเขียนว่า Macrium Reflect Free Trial นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะ ตรงนี้มันจะมี Workstation ฟรี ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ อันนี้ Workstation ส่วนของเราเนี่ยจะใช้ในอันนี้นะครับ Reflect 8 ฟรี เวลาที่คุณใช้ให้ดาวน์โหลดจากตัวนี้นะครับ เป็น free trial นะฮะ ตรงนี้มันจะให้คุณใช้งาน 30 วันนะครับ คือจะประมาณว่าถ้าคุณถูกใจเนี่ย คุณก็ค่อยซื้อก็ได้กดดาวน์โหลดไป 1 ครั้งนะครับ กด continue ครับ เมื่อได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการติดตั้งได้เลยนะมันจะมีให้ติดตั้งนู่นนี่นั่นนะครับ กดดาวน์โหลด กดเน็กเน็กเน็กไปนะครับ ก็เรียบร้อย แต่ตรงนี้ผมดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ตัวโปรแกรมมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลย ในหน้าโปรแกรมนะครับ คุณจะเห็นได้ว่ามันจะมี drive กับ partition ไว้เพียบเลย ไม่ต้องงงนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็น drive เดียวนะครับ อันนี้คือ drive 1คือ drive เก่า ที่เรามีเป็น SSD แบบ SATA ความจุประมาณสัก 400ถึง500 กิกะไบต์นะครับ ที่ผมต้องการจะเปลี่ยนนั่นเอง อันถัดมาด้านล่างนะครับ มันจะเป็น M.2 ตัวใหม่เลย จะเห็นได้ว่าเขาเขียนว่า Kingston 1 TB นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ต้องการที่จะย้าย Windows จากตัวบนเนี่ยนะครับมาสู่ตัวล่างนะครับ ซึ่งมันเร็วกว่าแล้วก็ความจุเยอะกว่านั่นเอง แต่ตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมองเห็นตัว drive เนี่ยที่เป็น partition เนี่ยเห็นแค่นี้เองครับ 120 ส่วนไอ้ตรง 900 กว่าๆเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลย ตรงนี้นะครับไม่ต้องงงนะฮะ ให้เข้ามาจัดการตัวดิสให้เรียบร้อยก่อน โดยวิธีการที่เรียกว่า Disk Management นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับให้คลิกขวาที่ตัวโลโก้ตรงนี้นะครับ ที่เป็น Windows จะอยู่ตรงกลางอยู่ริมก็เหมือนกันนะครับ ไปที่ Disk Management ครับ คุณจะเห็นได้ว่าตัว Drive นะครับ มันจะขึ้นมา 931.39 กิกนะครับ ก็คือประมาณ1เทราไบต์นั่นเอง วิธีการนะครับให้คุณทำให้มันเป็นตัว Drive แล้วก็ตัว partition ที่สมบูรณ์ก่อน ด้วยการคลิกขวาครับ เลือก New Simple Volume นะครับ จากนั้นกด Next ครับ Next แล้วตรงนี้มันจะมี drive ที่เป็นตัว letter นะครับ ให้เราบอกว่าเราจะเปลี่ยนเป็น drive ไหนหรือเปล่า A B C D F G ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ กด next ครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้มันจะมีให้เรา format แล้วก็เลือกเป็นชื่อตัว drive นะครับ ผมเขียนว่าเป็น new SSD ละกันนะครับ จะได้ไม่งงกด next ครับ finish ครับ แล้วก็รอนะครับจนกว่า SSD เนี่ยจะทำการ format เรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือตัว SSD พร้อมใช้งานแล้ว หรือว่าคลิกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ This PC เห็นไหมฮะ ตัวนี้จะเป็นไดรฟ์เก่านะครับ 480-500 กิกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ เป็น1เทราไบต์นั่นเอง ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ แบบนี้ ทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ ในการที่จะย้าย Windows นะฮะ ให้คุณมาที่ตัวไดรฟ์ตัวนี้ให้คุณคลิกไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่คลิกเนี่ยมันจะไม่ขึ้นตัวฟังก์ชันขึ้นมานะ พอคลิกตัวไดรฟ์นะครับที่เป็นตัวเก่าของคุณแล้ว ให้เลือกว่า Clone this disk นะครับ ก็คือเราต้องการจะโคลนตั้งแต่ตัวนี้นะครับเลือกโคลนไปนะครับ ทีนี้เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เลือก select a disk to clone to นะครับ ก็คือเราจะเลือกโคลนไปไว้ในตัว drive ไหนนั่นเอง คลิก 1 ครั้งครับ ก็จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เราติดตั้งอยู่ แล้วก็คลิกไป 1 ครั้งนะฮะ จากนั้นกด next ครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องว่างๆ ซึ่งให้เราใส่ข้อมูลอะไรเข้าไปนั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้กด next ครับ มาถึงหน้านี้จะเป็นการ clone summary นะครับ มันจะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยว่าคุณจะทำอะไรไปบ้างนะครับ ระบบจะบอกว่าดิส1เป็นความจุเท่าไหร่ SSD อะไรนะครับ จะโคลนไปดิส2เป็นดิสนี้ถูกต้องนะอะไรเงี้ยมันจะให้เราแบบดูเพื่อยืนยันนะครับ partition อะไรต่างๆ ตามนี้นะครับ จากนั้นกด finish ครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ก็มันจะบอกว่า run this backup now นะครับ แล้วก็ save as a backup destination file ก็เลือกไปตามนี้เลยก็ได้นะครับ ก็กดโอเค พอถึงตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นตัว warning นะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอกันนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรครับ เป็นการแจ้งเฉยๆว่าจะเป็นการ overwrite แล้วนะ ก็คือมันจะเขียนทับลงไปใน drive ใหม่ของคุณ ซึ่งถ้า drive ใหม่ของคุณหรือว่า SSD ใหม่ของคุณมันมีข้อมูลอยู่ มันก็แจ้งว่ามันจะทับไปนะ คุณ confirm หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ drive ใหม่เราไม่มีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ เป็น SSD ตัวใหม่เลย ก็กดตรงนี้เลยครับ All Target ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กด continue ครับ จากนั้นรอไปนะครับ จนกว่าระบบจะทำงานเสร็จสิ้นนั่นเอง เมื่อระบบทำการโอนย้ายข้อมูลที่เป็น Windows เนี่ยเสร็จสิ้นนะครับ มันจะแจ้งไว้เลยว่ามันใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าคุณมีข้อมูลเยอะ คุณลงไว้เยอะเนี่ย มันก็อาจจะใช้เวลามากกว่านี้นะครับ แต่สำหรับเครื่องผมเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 18 นาทีเสร็จๆเท่านั้นเองนะครับ กดโอเคไปนะครับตอนนี้ก็กด close ไปอีกทีหนึ่งเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเวลาโอนถ่ายข้อมูลไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมอยากเปิดให้ดูตัวข้อมูลหลักดีกว่านะฮะเมื่อเปิดตัว File Explorer ขึ้นมานะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะบอกข้อมูลเอาไว้นะครับ ตัวนี้คือไดรฟ์แรกนะครับ เป็นไดรฟ์ตัวเก่าที่เป็น SSD SATA นะครับ ตัวนี้จะเป็นไดรฟ์ใหม่นะครับ ที่เป็นตัว SSD แบบ M.2 นั่นเอง จะเห็นว่าตรงนี้มันยังเป็น 480 กิกอยู่ ซึ่งมันจะโคลนมาแบบเป๊ะๆเลยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับตัวที่เรา Copy มานะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็คือมันรวมมาทั้งหมดเลยนะ ย้ายมาจากตัวไดรฟ์เก่าที่เป็นอันนี้นะครับ แล้วก็มาที่ไดรฟ์ใหม่ ตัวความจุนะครับ ก็เหมือนกันเลยไดรฟ์ partition ต่างๆ เหมือนกัน แต่ปัญหาคือตัวนี้นะครับ มันเป็น SSD 1 TB แล้วมันเหลือพื้นที่ที่เป็น unallocate เนี่ย เราต้องการที่จะยัดเข้าไปให้เป็นไดรฟ์เดียวกันนะครับ กับตัวไดรฟ์หลักเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะครับ แต่สำหรับคนที่คิดว่า ไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็คือเอาตัวนี้ไว้เก็บข้อมูลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ คุณก็แค่สั่ง new simple volume เข้าไปเท่านั้นเองนะครับ แต่สำหรับคนที่ต้องการจะ merge ให้มันรวมกันนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้โปรแกรมมาช่วยดีกว่านะครับ อย่างโปรแกรมที่ผมเลือกตัวนี้นะครับ จะเป็นโปรแกรมที่เรียกว่า Paragon Partition Manager นะครับ ก็คือใช้เป็นโปรแกรมที่จัดการ partition ต่างๆ เท่านั้นเองนะฮะ เลือกไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ สั่งตรงนี้ครับที่เป็น expand ครับ ตรงนี้มันบอกว่าถ้า after change เนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะ ก็คือรวมแล้วได้ 930.88 GB นะครับ ถ้าดู before change นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ เราจะรวมกันแล้วนะครับ เราก็ใช้ ตรงนี้ นะครับ expand now ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ บอกว่า volume has been successfully expand นะครับ ก็คือขยายเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ลองกด close ดูนะครับ จากหน้าต่างตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันมารวมกันแล้วนะฮะ ใน SSD จาก Kingston นะครับ ตัวใหม่ที่เราใส่เข้าไป ทีนี้เรามาดูใน Drive กันดีกว่านะครับ ตรงนี้คือ Disk Manager นะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยมันมีแบ่งอยู่ 450 450 ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันรวมกันเป็น 930.88 GB แล้วนะครับ แล้วก็มาดูในนี้กันต่อ นะ This PC เห็นไหมครับ อันนี้คือไดตัวเก่านะครับ ที่เป็นตัวหลักที่เรา Copy มา อันนี้ไดตัวใหม่นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวความจุเนี่ยรวมกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมกันเป็น 930 GB เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าถ้าเราถอดตัว SATA เก่าที่เป็นตัวเดิมออกนะครับ แล้วก็ใช้แค่ตัว M.2 boot เข้าไปเนี่ย มันจะใช้งานได้ไหม แล้วมันจะมีผลอะไรหรือเปล่านะครับลองปิดไปก่อนครับ เวลาที่คุณ shutdown ไปแล้วนะครับ อย่าลืมถอดไดตัวเก่าออกก่อนนะครับ ตัวที่เป็น SATA เนี่ยที่ผมใช้ก็เป็น Crucial 500 GB นะครับ แล้วก็ตัวใหม่นะครับ ผมใส่เป็น Kingston 1 TB เข้าไปด้านในแล้วในสล็อต M.2 นะฮะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าบูตเครื่องแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แล้วระบบก็บูตเข้ามาแล้วนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะทำไงได้บ้างอ่ะคีย์ Windows 10 นะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะให้เราใช้ Windows 11 อยู่นะ ผมใช้ Windows 10 อยู่ แต่วิธีการที่ผมบอกเนี่ยใช้ได้ทั้ง 10 แล้วก็ 11 เลยนะครับผมอ่ะเรา decline ไปก่อนนะครับ Continue to Windows 10 ทีนี้หลายท่านจำหน้าตาได้ไหมครับ การวางตัวไอคอนต่างๆนะครับ ก็แบบนี้เลยนะฮะ เปิดมาก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ เป็นไอคอนเดิมวาง layout เดิมเลยนะครับ แล้วก็ Drive นะครับ ผมมีข้อมูลตรงนี้อยู่นะครับ ที่เป็น ไฟล์ที่ผมเก็บเอาไว้นะครับ ไฟล์รีวิวเนี่ยมันจะยังคงมาครบอยู่เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ แล้วลองมาดูเวลาที่เปิดโปรแกรมนะครับ ดูซิว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับอ่ะเป็น Steam แล้วกัน อย่างเกม PUBG นะครับที่เราลงเอาไว้ในเครื่องก่อนเราโคลนมาก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะ เปิดเล่นได้เลยนะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เป็นวิธีการที่แบบสั้นๆ ง่าย ๆ เลย ทุกท่านอาจจะได้ลองทำตามผมไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ทำเนี่ยผมขอสรุปเป็นข้อๆแบบนี้ดีกว่ากับการย้าย Windows นะครับ ข้อแรกเลยนะครับ เรื่องของการใช้เวลานะครับ มันจะเสียเวลาใกล้เคียงกับการลง Windows นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าคุณมีข้อมูลเยอะโยกย้ายกันแบบไดรฟ์ขนาดใหญ่นะครับ มันก็อาจจะเสียเวลาเพิ่มอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ ข้อที่2นะครับ มันอาจจะดูยุ่งยากสักนิดนึง มันก็จะเกินแรงสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ หรือว่าไม่เคยใช้โปรแกรมเหล่านี้นั่นเองครับ แต่ข้อที่3นะครับผมถือว่าเป็นข้อดีที่หลายคนน่าจะเห็นพ้องต้องกัน นั่นคือการย้าย Windows คุณก็ไม่ต้องลง Windows ใหม่ ไม่ต้องลงโปรแกรมใหม่ ลดเวลาไปได้เยอะเลยครับ มาถึงข้อที่4นะครับ ข้อนี้มันอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างยากสำหรับคนที่ไม่เคยเปลี่ยนฮาร์ดแวร์เองนะครับ แล้วก็แกะเครื่องเอง มันก็ดูซับซ้อนอยู่ไม่น้อยครับ ส่วนข้อที่5นะครับ การลง Windows ใหม่เนี่ย มันก็คุณมี SSD เท่าไหร่ก็ได้นะครับ คุณก็ลงได้เลยไม่ต้องกังวล แต่การย้าย Windows นะครับ คุณอาจจะต้องหา SSD ตัวใหม่ที่มีความจุมากกว่า เพื่อมันจะได้ง่ายขึ้นต่อการทำงานนั่นเองครับ ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่ 6 นี้นะครับ ผมถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเลย การย้าย Windows แบบนี้นะครับ มันยังคง Activate แล้วใช้งานได้ตามปกตินั่นเองนะครับ รวมถึงโปรแกรมอะไรต่างๆ มันก็มีมาให้คุณครบเลย ไม่ต้องกังวลว่าคุณจะใช้งานไม่ได้นั่นเองครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าคุณติดตรงไหนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ และถ้าคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก็แล้วก็ Channel NBS ด้วย ครั้งหน้ามีทิปอะไรมาฝากกันนั้นติดตามชมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ